สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพามาพบกับอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ของจังหวัดกระบี่นะคะ ก็คือน้ำตกร้อนนะคะ ซึ่งอยู่ในอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่นะคะ ตรงบริเวณนี้จะมีทางเข้าไปด้านในด้วยกัน2เส้นทางนะคะ ทางด้านขวามือตรงนี้ก็คือเดินไปประมาณ 300 เมตรนะคะ จริงๆแล้วที่นี่จะมีบ่อธรรมชาติและบ่อที่สร้างขึ้นมาเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวนะคะ ถ้าไปทางเส้นนี้เราก็จะเจอ บ่อที่สร้างขึ้นมาก่อนนะคะ ถัดไปอีกนิดนึงก็จะเป็นบ่อธรรมชาตินะคะ ส่วนทางด้านซ้ายมือนี้ก็คือจะเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะคะ ที่เราสามารถเดินตรงไปถึงบ่อที่เป็นธรรมชาติได้เลยนะคะ เส้นทางนี้ก็คือจะเป็นเส้นทางที่สวยงามอีกเส้นทางหนึ่ง เพราะเราจะได้รับกลิ่นอายของธารน้ำร้อนที่ไหลผ่านตรงเส้นทางที่เราจะผ่านไปนะคะ จุดบริการห้องน้ำตรงนี้ก็จะมี1จุดนะคะ ตรงนี้ถ้าใครมาถึงนี้ปวดท้องปวดเข้าห้องน้ำก่อนก็คือสามารถเข้าได้เลยนะคะ แต่ด้านในใกล้ๆกับธารน้ำร้อนก็คือจะมี จุดบริการห้องน้ำอีก1จุด แล้วก็จุดเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ ไปด้านในกันเลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราเดินมาไม่ถึงครึ่งทางของเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะคะ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ถ่ายรูปที่สวยอีกจุดหนึ่งนะคะ เพราะว่ามีอันนี้ค่ะ ซุ้มไม้ไผ่นะคะ กับกลิ่นอายของ ธารน้ำนะคะ ตรงนี้ถ้ามาดูตรงนี้แล้วเราจะรู้สึกว่าเราจะได้รับกลิ่นอายความร้อนขึ้นมานิดๆ อันนี้ไม่ได้เป็นความร้อนจากการที่เราเดินมานะคะ แต่เป็นความร้อนที่ ขึ้นมาจากการไหลผ่านของธารน้ำร้อนแห่งนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวอีกนิดนึงนะคะ เราก็จะถึงจุดธารน้ำร้อนที่สามารถลงแช่เท้าแช่ตัวได้นะคะ ตรงนี้อุณหภูมิจะอยู่ที่ 35-40 องศานะคะ สามารถแช่ตัวได้ประมาณ 20 นาทีเพื่อสุขภาพนะคะ แต่ไม่สามารถต้มไข่ได้นะคะ ไปเลยค่ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยระวังหนามค่ะ แต่ว่ามันคือต้นอะไรเอ่ย เรามาดูกันใกล้ๆค่ะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นดอกของมันนะคะ ตรงนี้จะเรียกว่าต้นระกำนะคะ ประโยชน์ของมันใช้อะไรได้บ้างนะคะ ตอนนี้เรายังใช้ไม่ได้ แต่เราสามารถใช้ได้ตอนที่เป็นลูก แล้วก็ลูกมันสุกเมื่อไหร่ก็สามารถทานได้นะคะ รสชาติมันก็จะออกเปรี้ยวๆนิดนึงนะคะ เอาไปแกงส้มหรือว่าทำน้ำพริกก็จะอร่อยนะคะ นี่ก็คือจะเป็นเขาเรียกว่าผลไม้ทางภาคใต้บ้านเรานี่เองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเส้นทางนี้ยังมี อาจจะมีหลายๆอย่างที่ให้ทุกท่านได้ชมได้เห็นกันว่าเส้นทางนี้มีอะไรบ้างนะคะ มาดูอีกอย่างหนึ่งคืออะไรเอ่ย อันนี้ก็เป็น น้ำเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ก็คือจะเป็น หวายนะคะ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครเดินเข้าป่านะคะ ขาดน้ำสามารถ ตัดหวายตรงนี้นะคะ แล้วก็เอามา ดื่มทำเป็นน้ำดื่มได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูลำที่ ยาวๆนะคะ ตรงนี้นะคะก็คือสามารถ ตัด เป็นช่วงแล้วก็เอามา ดื่มได้เพราะว่าน้ำมันจะออกมาจาก ท่อของหวายเช่นนี้นะคะ ไปเลยค่ะอีกนิดเดียวแล้วค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวจะพามาดูนะคะบ่อที่ สร้างขึ้นมาเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวนะคะ ก็จะมีอยู่2บ่อด้วยกันนะคะ ตรงนี้ก็คือจะคล้ายๆสระว่ายน้ำและมีเป็นแอ่งจากุซซี่นะคะ บ่อเล็กกับบ่อใหญ่นะคะ ส่วนบ่อน้ำร้อนที่เป็นธารน้ำร้อนที่เกิดจากธรรมชาติจริงๆ จะอยู่ทางด้านฝั่งซ้ายมือนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ เดี๋ยวไปแช่น้ำกันเลยค่ะ นี่ไง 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 เจอแล้วนะคะ นี่ก็คือเมื่อกี้ที่ดูดอกมาจากข้างต้นนะคะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นลูก ระกำนะคะ แต่นี้ก็คือผลมันก็ยังไม่โตเต็มที่นะคะ ยังทานไม่ได้นะคะ รอไปอีกสักประมาณ 1 เดือนนะคะ จะสามารถทานได้นะคะ จะพาทุกท่านไปแช่น้ำร้อนกันนะคะ ซึ่งน้ำร้อนบริเวณนี้ก็คือจะเป็นน้ำแร่ที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติ แต่ไม่สามารถดื่มกินได้นะคะ ตรงนี้นะคะ ก่อนที่จะลงไปแช่น้ำร้อนนะคะ เราก็มาปรับอุณหภูมิในร่างกายกันก่อนนะคะทำอย่างไรนะคะ โดยการที่เรา เอาเท้าหย่อนไปทีละนิดทีละนิดนะคะ เมื่อสามารถปรับอุณหภูมิร่างกายได้แล้ว เราก็สามารถแช่ลงไปทั้งตัวได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าลงไปแช่ทั้งตัวแล้ว มีอาการมึนวิงเวียนศีรษะก็ให้ขึ้นมาก่อนนะคะ เพื่อปรับอุณหภูมิในร่างกายอีกทีหนึ่งนะคะ ไปกันเลยค่ะ